you <music> บังคมบาทแม่หลวงของปวงราชประชาชาติชื่นชมสมสมัยพระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระไทยทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดินจากวันเก่ายาวนานผ่านฉนำพระทรงทำรรครองไทยไปทั่วถิน่นหยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลรินทอรณนินจารึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จรดเหนือพระทรงเพื่อปลอบปลูกไทยสุขสารเพื่อข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการคือต้นทานเร่งรัดพัฒนาเมื่อสิบสองสิงหาเวียนมาถึงน้อมคำหนึ่งร่มบุญอุ่นเกศาไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตาปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางบงกฎจทรภายบูรณ์ประธานสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนสาขาจังหวัดตรัสพร้อมคณะกรรมการและสมาชิกสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน